รถเข้าใหม่คัดพิเศษสภาพนางฟ้าไมล์แท้ 27,000 กิโลเมตร สวัสดีครับวันนี้นะครับนัทจะพาชมนะครับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นแบรนด์ตลาดนะครับ Honda HRV นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น 1.8 EL นะครับปี 2021 นะครับคันนี้รถสวยมากนะครับไมล์น้อยวิ่งมาเพียง 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับรุ่นนี้นะครับออกห้างมาถึง 1,59,000 บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับรถ 1 ปีนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับมีคันเดียวนะครับเป็นรุ่น 1.8 EL นะครับคันนี้สภาพสวยมากนะครับทางด้านนอกและด้านในนะครับอีกอย่างนะครับของเรานะครับมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับจากบริษัทตรวจสภาพวันดูคานะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับที่นัดนำมารีวิวนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับฟรีดาวน์นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับออกง่ายนะครับ ผ่อนได้ 84 เดือนนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ คันนี้รีบเลยนะครับ รับประกันนะครับ รถสวยจริงนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับ ออปชันของเจ้า Honda HRV นะครับ รุ่น 1.8 EL คันนี้นะครับ ว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามนัดไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้ Honda นะครับแบบโครเมียมนะครับ กันชนหน้าสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Full HD นะครับคันนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ แบบ LED เลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ คันนี้สภาพสวยมากนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สีเดิมนะครับคันนี้ได้มาสภาพนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับด้านล้อนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ2สีนะครับ มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะครับ ขนาดยางนะครับคันนี้อยู่ที่ 215 55 R17 นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ สภาพยางนะครับยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับคันนี้ แม็กก็เหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีริ้วมีรอยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำนะครับ มาพร้อม ไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับ ด้านประตูหน้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ประตูหน้าขวานะครับ ไม่มีรอยนะครับ สภาพดีนะครับ มือเปิดนะครับ ด้านนอกนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ประตูนะครับ คู่หน้านะครับ มีปุ่มกดนะครับ ลูกค้าสามารถปลดล็อกล็อกรถนะครับ ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงมือเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ถัดมานะครับ ด้านประตูหลังขวานะครับ ฝั่งคนขับนะครับ สภาพสวยนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ล้อแม็กหลังขวานะครับคันนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ เดิมๆนะครับ ยางสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ถัดมานะครับ ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ ไฟท้ายนะครับแบบ LED นะครับ โลโก้ HRV นะครับ แบบโครเมียมนะครับ ส่วนกันชนหลังนะครับ สีดำนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ และนะครับเซ็นเซอร์ 2 ตำแหน่งนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยหลังนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านกันชนหลังนะครับ ฝาท้ายนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ล้อแม็กหลังซ้ายนะครับ สภาพสวยนะครับคันนี้ไม่มีรอยนะครับ รถสีดำนะครับ อาจจะเห็นรอยขีดข่วนนิดนึงนะครับ รอยข่วนแมวนะครับ ก่อนออกนะครับ เราขัดเคลือบสีนะครับนำรถเข้าเช็คศูนย์ให้ลูกค้าเลยนะครับ ประตูหลังซ้ายนะครับ สภาพดีนะครับ สีเดิมนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ สภาพสวยนะครับ สีเดิมนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกล้องนะครับขณะเลี้ยวนะครับ ตรงกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับขณะเราเลี้ยวนะครับมุมอับนะครับตรงนี้นะครับกล้องเลนกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านออปชั่นภายในตัวรถกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อนะครับด้านเบาะนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับสีดำนะครับภายในสปอร์ตนะครับส่วนแผงประตูนะครับด้านในนะครับทั้ง4ด้านนะครับตัดด้วยหนังสีครีมนะครับตอนนี้สภาพใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับใหม่แท้นะครับคันนี้ 21,000 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นฝั่งคนขับนะครับเริ่มจากเบาะฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ปรับด้วยไฟฟ้านะครับสะดวกสบายนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับถัดมานะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับมาพร้อม multifunction นะครับ cruise control มีครบนะครับ paddle shift มีนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับลูกค้าสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับคันนี้ ถัดมานะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับรองรับนะครับ AM FM นะครับระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Audio นะครับระบบเชื่อมต่อ USB นะครับ ขณะถอยนะครับมาพร้อมกล้องหลังนะครับและเซ็นเซอร์นะครับคันนี้นะครับ 1.8 EL นะครับถัดมานะครับระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ ระบบเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ กุญแจ 2 ชุดนะครับรีโมท2ชุดนะครับคันนี้ กุญแจรีโมท2ชุดเลยนะครับปุ่มกด Start Engine นะครับ 1.8 EL นะครับภายในสวยนะครับไม่ช้ำนะครับสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับใหม่มากนะครับ Airbag นะครับคันนี้มีทั้งหมดนะครับ4ใบนะครับรถสวยนะครับรีบเลยนะครับ Honda HRV นะครับนานๆเข้ามาทีมีแค่คันเดียวนะครับเลขไมล์ 27,000 กิโลนะครับอย่าช้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์คันนี้นะครับสามารถนัดดูรถนะครับและมาทดลองขับนะครับกับผมได้ที่ศูนย์รถบ้านรามอินทราซอย5นะครับของเราเป็นตลาดรถกลางคืนนะครับเปิดบริการทุกวันเลยนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดได้ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ